ยังบ่มี มี
เห็ด เห็ด เห็ด
เห็ด เห็ด
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮือนภูคือเก่านะคะ เก็บผักหวานมื้อนี้ก็ได้ มาเลาะเบิ่งผักหวานต้นใหญ่
ครับ โน่นนี่น่ะ 2 อาทิตย์แล้วบ่ได้ขึ้นมา
แม่นค่ะ มา ว่าไปโซนทางไกลเนาะ
แม่น มื้อนั้นบ่ได้นะ มาเบิ่งครับ ป่งแล้วมื้อนี้ ปะไว้ 2 อาทิตย์ครับ นี่ ต้นแรกแห้งมาน้องเฮา ยอดเหลืองๆ ครับ สีทองเลย เป็นปุ่มนี่ละ สีงามๆ เนี่ย
เพิ่นกำลังเยอะยาวนะคะ พอดีส่ำนี้ เพิ่นกำลังละสุดยอดเลยล่ะ
นี่ยังหลายอยู่ครับ เหลือไว้ให้มันยาวก่อน
ก็เก็บมาแน่แล้วนะคะ จะเป็นยอดสีทองแบบนี้เลย
เอาไปลุ้นไปเชียร์นำกันคือเก่าละ บืนภูนำกันคือเก่ามื้อนี้ก็ได้
จ้า
ไป
ผักหวานหุ่นนะคะ หรือผักหวานต้นไม้
โอ้ ยอดใหญ่เลย
โอ้ งามแท้
ต้นนี้งามครับ ยอดกำลังพอดี พอแล้วกกนี่
ยอดไหม หลายแท้
หลายเติบอยู่ครับ หักกระเพาะเต็มต้น ต้นนี้มันลี้อยู่กลางป่าจังหน่อย มันเลยรอดให้เฮา
รอดสายตามาได้
ให้รอดสายตา ให้เฮาได้เห็น จอบเบิ่งดอกกระเจียวนี่แหละครับ มันบ่มีครับ ถ้าได้มี ถ้าได้เกิด
เห็นอยู่ดอกหนึ่ง แต่เพิ่น ต้นที่เพิ่นนั่นเคยเป็นก่อนนะแม่ มันเฒ่าแล้ว
โอ้ ซุมนี้ก็สิได้ลิเอาเลยแหละเนาะ พอให้มัน
ลิติดคอติดตาเพิ่น
ให้เพิ่นป่งใหม่
เวลาเพิ่นป่งขึ้นมาเพิ่นจะแตะขึ้นมาหลายกว่าเก่า
โอ้ ยอดอันนี้มันจนยาวแล้วครับ
จะถึงเลยบ่
ยอดกระโดงเพิ่น
เฮาไม่ได้ขึ้นมากันแล้วเนาะ
แม่น จนพวกสิแก่หมดบางงา
ไม่ได้
ใบเพิ่นแบบนั้นนะพี่น้องเอ้ย กำลังพอดีเด้อครับ ใบเพิ่นรุ่นนี้ เอาใบเพิ่นก็ได้
เพิ่นจะเป็นมันๆ นะคะ
เอาไป
หมกเสือไข่
แซ่บแต่เด้
ผัดไข่
กระยังก็เฮ็ดใหม่ครับ นี่ กระยังเป็นกระยังสั้นมานี่
ไม่ค่อยฮ้อนเลย
เอ้า ฮ้อนแต่เอ้า
แต่เบิ่งหน้าแล้วไม่เป็นตลอดเลย
แค่เช้าครับ ตะเว็นหักออก
ขนาดมาแต่เช้าได้นี่เนาะ
ฝนตกดูๆ ก็ไคปีนี้
โอ้ย หากระตกสองเทื่อนะ จะเป็นอะไร
แต่แห้งอยู่หรอวะ
ได้เป็นกำอยู่เลยเนาะ กบนี้ก็ดีเนาะ จะได้ขึ้นไปฝั่งนี้จักหน่อย แล้วก็ลงมา
เฮ็ดกำใหญ่เติบ
โอ้ย ใช่ปะ
ว่ากกนี่บ่ได้มาแต่หึง
2 อาทิตย์
โอ้ย ยาวเบิดแหละ
ดอกก็ยาว โอ้
เด็ดเอายาวๆ คนนี้เลย
แต่ว่าอ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่
โอ้ เป็นยอดอันนี้เนาะ
เบิ่ง ยอดใหญ่อยู่ เฮ็ดจำๆ ก่อน
ต้นนี้ก็เป็นดอกอยู่นะคะ แต่เป็นไม่หลาย
โอ้ นี่เสือ สิได้เอาพี่ละ
เอาเบอร์เพิ่นไปหมก ได้เป็นกำ เพิ่ง
เดี๋ยวจะกองเอา เบิ่งเสิร์ฟๆ ตรงนี้ก่อน มียอดเพิ่นครับ
ใบเพิ่นนี่
มันอยู่จุ่ม
ผัดแซ่บนะคะรุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นนี้นะ ถ้าเป็นยอดแบบนี้จะแกงแซ่บ หวานมัน
ไงครับ โอ้โห เขาก็ยังได้อยู่ปะล่ะ
ได้
เนาะ ได้หลายเติบ กกนี่ก็ เบิ่งดอกมันครับ นี่ดอกมัน
อันนี้คือไม่ได้เก็บเลยนะคะ
โอ้ ดูผู้ บ่ได้เก็บเลย ให้มันอยู่แบบนี้เลย ให้มันเป็นหมาก แต่ก็บ่ค่อยเห็นเป็นหมากกกนี่นะ มีแต่เป็นดอกเลยจ้ะ เนาะ แต่ไปหาอันกกใหม่ก่อน พุ่มนี่สุดยอดขนาด นี่เงานี่ แตกสังลางอยู่
งามแท้
นี่เอาผักหวานน้อยนี่แหละ
<laughs> ไม่ได้ผักหวานต้นใหญ่ก็เอาต้นน้อยแม่นบ่
แม่น ขึ้นไปแล้วมันบ่เป็น ลงมาทางลุ่มครับ มาหาผักหวาน นี่มัน มาต้นนี้ สุดยอดขนาด
ต้นน้อยๆ ได้นี่ใช่ปะ
เออ จุ่มน้อยแต่หักอลังการอยู่
แตกสังหลังค่ะขนาด
โอ้ พอดีเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ
แม่น ยอดอวบขนาด
โอ้ เกือบ
ดอนนี้กำลังเกิดนะคะ ผักหวานหุ่นเนาะ
โนนนี้ยังบ่มีไผเข้า อันนี้ ป๊าด หม่องนั้นน่ะ เขียวๆ นี่ สุดยอดขนาด นี่กำลังนี่เนาะ โอ้โห ตะกร้าหมานเนาะ <laughs> เจิมตะกร้าใหม่มัน โอ้ย ต้นนี้ก็ได้
มาเหลียวเห็นแต่ผู้
สาวผู้ไทยย่างกาย เพิ่นเห็นต้นนั้น ต้นนี้ โอ้ย เบิ่งเด้อ หลายเด้อครับ แต่มันหนักบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบัง
เห็นไหม เก็บไปได้
เก็บไหม
ฝั่งนี้ยังไม่ทันได้คนเก็บนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าฝั่งภูฝั่งพุ้นจะเป็นอะไรนะ แต่เฮากะสิย่างไปซะก่อน เพราะว่าโนนนี้ยังไม่ทันได้มาจักเทื่อเนาะปีนี้เนาะ
มาอยู่มาจอบเบิ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับ มาแต่อาทิตย์นั้นน่ะ
อาทิตย์ก่อนๆ พุ้นละ ประมาณสอง
มาจอบเบิ่งต้นใหญ่เพิ่น
สองสามพุ่มนะคะ ดอนนี้ พุ่มนี้
พุ่มนี้ก็ยาวดี อู้ ยอดใหญ่
ยอดใหญ่อยู่นี่นะ
อู้ ใหญ่แท้
ยอดดีนะคะ
พอเลยหล่นลงมาปก
พอเลย พอเลย
หมากกระโดนบ่เฮ้ย คือหมากแดง
คือโหค่อยบ่
บ่ถืก
<laughs> โอ้ย เฮ้ย
ปาด
เอาไปตรงพุ่มนั้น
พุ่มอะไรอีก
อันนี้
บ่เห็น โอ้ พุ่มบ่ ยาวพุ่มนี่กะ
หลายอยู่นะ แต่ว่าเพิ่นมีต้นเก่าเพิ่นอยู่นำ
เห็ดบดก็ได้ดอกหนึ่ง เขาเจ้าเห็ดบด เพิ่นว่าเห็ดบดดอก
จักสองสามดอกไคแน่เนาะ ได้แกงเทื่อเดียวเนาะ
นี่ ได้อยู่บักยาวหนึ่ง ยาวอ่อนๆ พร้อมเนาะ
แม่น
อ้าว ย่างต่อ
สิได้เอาแต่ผักหวานพุ่มละมื้อนี้
เหลือเท่านี้
อุ้ย มันมีแม่นบ่เหลือได้นี่ มันได้เลยได้นี่นะ <laughs> งามเลยเนาะ
อ๋อ ต้นนี้
ติดถึงข้อตาเลยนะคะ ตอนนี้ เพิ่นเกิดมาจะตาเพิ่น
นี่ครับ โอ้ พุ่มนี่ครับ
ฝั่งนี้เนาะ
ยาวดีอยู่ซะ เอาลงตรงนี้ นี่
โอ้
สุดยอดวะ
ก็ดอกก็ดีแท้
เกือบประมาณเนาะจ้ะเนาะ
เกือบย้ายไปภูไกล
เกือบมันยาวหมด เอาบุญบ่เขา
มี
เห็ด เห็ด เห็ด
เห็ด เห็ด
โอ้
คุณได้ คุณได้
นี่บ่ธรรมดาได้ โอ้ เอาได้แกงใส่ผักหวานแล้ว แซ่บๆ
เบิ่ง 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 บายแห้งก็ไม่ได้
โอ้ย ขอนใหญ่เฮาบ่เป็นบ่เนาะ
จังหวะ กำลังลุกไปหาขอนเห็ด เพราะว่าเพิ่นเป็นอยู่เนาะ
ให้หลายดอกอยู่
โอ้ เป็นตาได้แกงใส่ผักหวานแซ่บอยู่เด้
นี่ก็ได้แกงแล้วล่ะ นี่ก็
น้อยๆ นี่ก็แซ่บเท่าใด
แม่นนะ โอ้ย หน่อยนี่ละมันแซ่บ เบิ่งใต้ท้องยังอ่อนๆ อยู่
คือทางเดียวกับผักหวานนั่นแหละ เพิ่นจังซุ่ม
เออ มันจังซุ่มซื่น ยังมีเหี่ยว โอ้ ขอนบักใหญ่หนึ่งเป็นอยู่ปลายนี่เด้อยา <laughs> ไป นั่นตัว มาพ้อกกนี่ก็งามอยู่ครับ ยอดใหญ่พร้อม ป๊าด ยอดกระโดงมันนะ เออ พู้นน่ะ ป๊าด แต่ละหวานจุ่ย
ๆ ไม่ได้มาจักเทื่อก็ละ นี่ก็แม่น
เอาไปผัดนี่ จักไปเป็นไผกับหน่อไม้ฝรั่งพู้นแหละ ได้อยู่ โอ้ย
ก็ต้องก็ดีแท้
ยาวคัก
นี่แม่นยอดผักหวานเนาะ งาม โอ้ย
ยาวเป็นไหมน่ะ โถ่ ให้ขึ้นมา ขึ้นมา ปึ๊บ ยอดเพิ่น แตกสังหลังอยู่ครับ
เห็นไหม
โอ้ ยุงก็เริ่มมีแล้วเนาะ
ฝนตกปุ๊บมียุงปั๊บ ชึบ
โอ้ ก็ยังหมานเฮา
เฮ้ย ยอดนี่นะ
เห็ดบดเฮาก็ขาวๆ เลย เอาย่างต่อ เห็นอีก โอ้ ต้นนี้ครับ เผลอแป๊บเดียวเนาะ ย่างไปแล้ว
ลงมาจอบอยู่ แต่เพิ่นทันได้ย่าง งามขนาดเลยมื้อนี้นะ
จะเป็นผักหวานต้นน้อย ผักหวานพุ่มเนาะ
ผักหวานพุ่ม ทางพุ้นทันได้ไปเลยนะ โอ้โห พุ่มนี้ไหม
อ่อนใหญ่หมดครับ
โอ้โห คุณนะ
ผักหวานพุ่มยอดใหญ่ ตัวนั้นยอดน้อย ไม่ เอาอย่างนี้ เติมกันไป
เต็มกระยังน้อยพอดีนะคะ
สวยๆ เลย
สวยมากวันนี้
สมมาพาควรแล้วแหละมื้อนี้ครับ ฮ้อนพร้อม ฮ้อนเอ้า ฝนก็สิตกอยู่ดอกเบิ่งทรงแล้วเนาะ
รอฝน
รอฝน
เฮาก็ได้สองเทื่อนะคะ ฝนก็ได้
ดอกกระเจียวก็สิโป่งอยู่ดอก พุ้นละอีก 2 อาทิตย์หน้าพุ้นละจั่งสิหลาย คิดว่า
ยังไม่ได้เห็น เฮาก็เห็นดอกเดียวนะคะ ดอกกระเจียวก็ได้
นี่แหละผลงานเฮาก็หมานเติบครับ
ของวันนี้ จริงๆ สาวผู้ไทยคิดว่าจะไม่ได้นะคะวันนี้ แต่ก็มี ก็ยังมีให้เก็บอยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะได้ย่างไกลนะคะ ต้นหนึ่งก็ห่างๆ กันหลายเติบอยู่ หม่องเด้อเพิ่นที่เพิ่นมีเฮาก็พอได้เก็บอยู่
ครับ ปีนขึ้นภูสูงพู้นมาฮอดแต่แรก ไปหากกใหญ่
ไปหาต้นใหญ่ก่อน
ไม่ได้ครับ
แล้วผักหวานสีทองอยู่ประมาณจัก
หน่อยหนึ่งเนาะ
หน่อยหนึ่ง ได้หยุมหนึ่งนี่แหละ
แล้วก็ลงมาทางลุ่มมาหาผักหวานพุ่ม
ผักหวานพุ่ม
หมานเติบครับเบิ่ง โอ้ มีแต่ยอดยาวๆ ใหญ่ๆ มื้อนี้นะ
ความเด้ง
เอา มื้อหน้าพุ้นแหละครับ จั่งพ้อกัน
จ้า
มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับก่อน
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ